สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่มาตอบคลิป คิว แอนด์ เอ แต่ก่อนอื่น เราย้ายสถานที่กันก่อนดีกว่า เอาตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนสถานที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่ไหนวะพระธาตุสบฝางเป็นหาดทรายเล่นน้ำเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการตอบ คิว แอนด์ เอ กัน สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่มาเที่ยวสงกรานต์ครับ ตอนตอนแบบช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ครับผมเขาไว้ทำซุ้มทำอะไรกันนะครับเพราะว่ามันเย็นดีครับ ร้อนก็โดดเล่นน้ำแม่งเลยครับสามสิบหกคำถามนะเอาละครับ เรามาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลยนะครับละละคำถามที่หนึ่งพี่อายุเท่าไหร่ พี่รู้จักหนูไหม พี่มีแฟนหรือยัง ครอบครัวพี่มีกี่คน พี่อายุตอนไหนวะ ไม่ตอบแล้วกัน พี่พี่ไม่รู้จักหนูนะครับผม บอกชื่อมาได้ เดี๋ยวเผื่อรู้จักครับ พี่มีแฟนยังพี่โสดนะครับ ครอบครัวมีประมาณเก้าคนครับคำถามที่สองพี่เกย์คนมาแล้วกี่คน พี่ไม่เคยเกย์ใคร คำถามที่สามครับ พี่ชื่ออะไร พี่ทำคลิปแนวอะไร พี่ชอบเล่นเกมอะไร พี่ชื่อตั้นนะครับ พี่ชื่อตั้น แล้วก็ทำคลิปแนวแบบตลกเฮฮาให้น้องๆได้หัวเราะนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ชอบเล่นเกม <laughs> ชอบชอบเล่นเกมทุกอย่างครับ ทุกอย่างเลย ขอเป็นแนว Open World กับ อาร์ พี จี ครับคำถามที่สี่ครับผมคำถามที่สี่คือ ขอไลฟ์สดทุกวันได้ไหม อันนี้ไม่ได้ครับผม แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานที่ที่ไปครับผม ถ้าจะไลฟ์สดเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะโพสต์บอกแล้วกันครับ <laughs> เอาคำถามที่ห้าผม คิว แอนด์ เอ พี่มีเป้าหมายกี่ sub โอ้ในใจพี่เนี่ยหนึ่งล้านในใจลึกอะแบบเกินล้านอะในใจลึกเกินล้านแต่ตอนเนี้ยขอให้ถึงห้าหมื่น sub ก่อนแล้วก็แสน sub จากนั้นก็เรื่อยๆไปเลยครับผมคำถามที่หกพี่มีแฟนหรือยัง พี่โสดครับคำถามที่เจ็ดพี่เป็นเกย์ไหม พี่เป็นราชาเกย์ครับผมแล้วคำถามที่แปดนะครับ พี่ทำคลิป reaction ได้ไหม ได้ ได้ได้ได้ แต่เอางี้ไหมทำคลิป reaction อ่ะ พี่จะทำเพจแล้วน้องๆแบบส่งคลิปหรือว่าส่งลิงก์อ่ะให้มาในทางเพจ แล้วพี่ก็จะไป reaction คลิปนั้น โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะทำเพจ เดี๋ยวไว้พี่จะโพสต์บอกอีกทีแล้วกันคำถามที่เก้านะครับผม พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อตั้นครับผม ตั้นคำถามที่สิบ พี่อายุเท่าไหร่ พี่ชื่ออะไร พี่ตดเป็นเสียงแบบไหน พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบ เอฟ ซี แบบไหน พี่อายุ อายุไม่บอก แต่ยี่สิบกว่าๆละ พี่ชื่อตั้นครับผม ตดเป็นเสียง ฟังนะ พี่ชอบสี พี่ชอบสีดำ ชมพู ขาวครับผม แดงนิดๆหน่อยๆ พี่ชอบ เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี แบบน่ารักน่ารัก แบบไม่ทะเลาะกัน ไม่พูดคำหยาบครับผม แล้วก็ไม่ไปละลานช่องอื่นนะครับ คำถามต่อไปนะครับผม พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีดำ ขาว ชมพู แดงนิดๆคำถามต่อไปเลย เรื่องที่พี่ไม่ชอบมีอะไรบ้าง ไม่มี ไม่มี ไม่มีคำถามต่อไปเลย พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อตั้นนะครับผมคำถามต่อไป คุณพี่คิดว่าตัวเองเป็นชายแท้ไหมคะ บางทีครับ บางทีก็ไม่เป็นบางทีก็เป็นครับบางทีก็เป็นราชาเกย์คำถามต่อไปครับผมพี่สูงกี่เมตรเซนติเมตรเซนติเมตรประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่คำถามต่อไปพี่รู้จัก Roblox ไหมพี่รู้จักครับคำถามต่อไปครับผม ในบ้านพี่มีใครบ้างมีตายายน้องๆครับผมแล้วก็พี่คำถามต่อไปครับผมพี่ชอบสีอะไรมากที่สุด สีดำขาวชมพูแดงนิดๆคำถามต่อไปนะผมพี่อยู่จังหวัดอะไรและพี่มีแฟนมีลูกยังพี่ไม่มีลูกไม่มีแฟนครับผมโสดครับและพี่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมคำถามต่อไปครับผม เอ่อผมหล่อไหมครับน้องหล่อครับผมหล่อมากครับผม คำถามต่อไปนะ พี่คิดว่าพี่หล่อไหมพี่หล่อที่สุดในโลกครับหล่อมากคำถามต่อไปครับผมพี่ใช้รถรุ่นอะไรพี่ใช้ พี ซี เอ็กซ์ นะผมร้อยหกสิบคำถามต่อไปเลยนะครับ พี่เป็นเกย์หรือเปล่าพี่เป็นราชาเกย์ครับ <laughs> คำถามต่อไปเลยนะครับผม พี่เคยมีคนมาจีบไหมไม่เคยมีเลยครับหน้าอย่างนี้ไม่มีใครมาจีบครับคำถามต่อไปเลยนะครับผม พี่มีแฟนไหมครับพี่โสดครับพี่โสดครับคำถามต่อไปเลยนะครับผม พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใครถึงทำ YouTube ครับโอ้ได้หลายคนเลยอ่ะพี่ชอบดูหลายช่องมากคำถามต่อไปนะพี่มีแฟนหรือยังโสดครับคำถามต่อไปเลยนะครับผมพี่มีแฟนแล้วกี่คน ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ประมาณ หนึ่งคนครับ คำถามต่อไปเลยครับผม พี่อายุเท่าไหร่ครับอันนี้ ใบให้แล้วกันประมาณยี่สิบกว่าๆครับผมยี่สิบกว่าๆเดาเองนะคำถามต่อไปเลยคุณพี่เป็นเกย์แลนด์ไหมครับ พี่เป็นราชาเกย์ครับคำถามต่อไปเลยนะครับผมส่วนมากพี่ชอบทำอะไรมากที่สุด พี่ชอบชักครับคำถามต่อไปเลยครับผม พี่เป็นเกย์เปล่าคะพี่เป็นราชาเกย์ครับคำถามต่อไปพี่ชอบกินอะไรคะพี่ชอบกินข้าวซอยไก่กับข้าวซอยยำ ถ้าไม่รู้จักลองไป search หาใน Google ดูครับคำถามต่อไปครับผม อุดมคติในการดำเนินชีวิตและมุมมองของ พี่ต่อยูทูบเบอร์ในปัจจุบันคือยังไงครับ อุดมคติของพี่เหรอ ใช้ชีวิตไปวันๆครับและมุมมองต่อยูทูบเบอร์เหรอ ไม่รู้สินะแต่สำหรับพี่ว่าพี่พี่ว่าใครก็เป็นยูทูบเบอร์ได้ครับขอแค่ตั้งใจทำครับผมเพราะ YouTube ครับทำให้พี่ได้มาเจอน้องๆแล้วได้มาทำคลิปให้น้องๆดูครับเพราะ YouTube ครับเลยทำให้เราได้มาเจอกันครับผม ยังไงก็ขอบคุณ YouTube ขอบคุณ YouTube มากๆครับที่ให้โอกาสผมได้ทำคลิปแล้วก็มีผู้ติดตาม ทำให้น้องๆได้เห็นคลิปผมครับฝากดูคลิปผมไปเรื่อยๆด้วยนะครับคำถามต่อไปคือคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายนะครับผมนนท์ ไม่รู้ว่านี่คือถามหรือบอกชื่อครับผมยังไงก็สวัสดีครับนนท์ครับ โอ้ทุกคนครับ ไปเดี๋ยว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 ก่อนไปเราจะพาไปเดินเที่ยวกันโอเคไหมเดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันเดี๋ยวไปเดินเที่ยวดูบรรยากาศรอบๆโอเคไหมครับไปไปกันเลย